ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Hub และขอขอบคุณที่คลิกชมวิดีโอของวันนี้ หากคุณเป็นแฟนตัวยงของดีไซน์ล้ำสมัย วิศวกรรมที่น่าเชื่อถือและเทคโนโลยีล้ำสมัยคุณคงอยากจะติดตามชมต่อไปเพราะวันนี้เราจะมาเจาะลึก Toyota Corolla รุ่นใหม่ปี 2026 และเชื่อฉันเถอะว่านี่ไม่ใช่แค่รถคอมแพคธรรมดาธรรมดาทั่วไป โคโรล่าเป็นที่รู้จักมาโดยตลอดว่าเป็นรถที่น่าเชื่อถือและประหยัดน้ำมันที่สุดรุ่นหนึ่งในบรรดารถทั้งหมด นี่คือรถประเภทที่คุณแนะนำให้กับเพื่อนๆให้กับผู้ขับขี่มือใหม่หรือใครก็ตามที่ต้องการรถที่ใช้งานได้จริง แต่รุ่นปี 2026 ได้นำเอาทุกสิ่งที่เราชื่นชอบเกี่ยวกับโคโรล่ามาใช้และยกระดับให้สูงขึ้นไปอีกขั้น มาเริ่มกันที่การออกแบบกันก่อนภายนอกได้รับการปรับปรุงด้วยเส้นสายที่เฉียบคมและทันสมัย รวมถึงส่วนหน้ารถที่ดุดันขึ้น กระจังหน้าดูโดดเด่นขึ้นไฟหน้าเลดดูเพรียวบางขึ้น และท่าทางโดยรวมของรถทำให้รถดูมีไดนามิกและสปอร์ตมากขึ้น รถคันนี้มีแนวคิดที่ว่า ฉันเป็นคนปฏิบัติจริงแต่ก็ยังดูดี ซึ่งตามจริงแล้วนั่นคือสิ่งที่พวกเราหลายคนใฝ่ฝันในปัจจุบัน ในตอนนี้โตโยต้าได้ปรับปรุงเทคโนโลยีไฮบริดให้ดีขึ้นแล้ว ถูกต้องแล้วโคโรล่าปี 2026 เน้นที่ประสิทธิภาพเป็นหลักและรุ่นไฮบริดที่มีจำหน่ายก็ตอบสนองได้ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าที่เคย คุณจะเห็นได้ว่ามีอัตรา MPG ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากซึ่งหมายถึงเงินที่ต้องจ่ายที่ปั๊มน้อยลงและมีความสบายใจมากขึ้นระหว่างการขับรถทางไกลหรือการเดินทางในเมือง เกียร์ CVT ได้รับการปรับเทียบใหม่เพื่อให้รู้สึกนุ่มนวลและใช้งานง่ายขึ้น ทำให้ประสบการณ์การขับขี่โดยรวมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายในห้องโดยสารได้รับการเรืองแสงขึ้นอย่างมาก คุณจะพบกับวัสดุที่ได้รับการอัปเกรดทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มนวล การเย็บตะเข็บที่ประณีตและตัวเลือกการตกแต่งระดับพรีเมียมมากขึ้น ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจของคุณระบบข้อมูลความบันเทิงตอนนี้มีหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto และใช่แล้วตอนนี้ยังมีแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ปรับแต่งได้เพื่อให้คุณเห็นสิ่งที่คุณต้องการได้อย่างชัดเจนขณะเดินทาง โตโยต้ายังไม่ลืมเรื่องความปลอดภัยอีกด้วย โคโรล่าปี 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งหมายถึงการคงเลนที่ชาญฉลาดขึ้น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ที่ได้รับการปรับปรุง และการตรวจจับคนเดินถนนที่ได้รับการปรับปรุง รถให้ความรู้สึกตระหนักรู้มากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นเมื่ออยู่หลังพวงมาลัย แต่ความลับที่ทำให้โคโรล่ารุ่นนี้แตกต่างก็คือ ไม่ใช่แค่เรื่องของสเปคและคุณสมบัติเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะโตโยต้าเข้าใจว่าผู้ขับขี่ต้องการอะไรจริง ๆ รถคันนี้ไม่ได้พยายามจะเป็นรถเก๋งหรูหรือเครื่องจักรสมรรถนะสูง แต่เป็นการคงเลนใช้งานได้จริงราคาไม่แพงและน่าตื่นเต้นกว่าที่คุณคาดไว้เล็กน้อย รถคันนี้ฉลาดมีสไตล์และน่าเชื่อถืออย่างแท้จริง ซึ่งทุกอย่างที่ชื่อโคโรล่ายืนหยัดมานั้นดีกว่าเท่านั้น ดังนั้นหากคุณกำลังคิดที่จะอัปเกรดลดขนาดหรือเพียงแค่ต้องการสิ่งใหม่และเชื่อถือได้ โคโรล่าปี 2026 ของโตโยต้า